เมื่อคืนนี้จะไปริ้นรับจักรหลวงเมื่อคืนนี้สิบโมงสิบโมงไปใส่แน่เฮ้ยลงเรียกอยู่ห้านแหละแล้วก็มาแป๊บเดียวนึงสิบโมงสิบโมงแค่นี้โมงถูกหาซองนด้ฮ้ยถูกถามรึถูกถามซองนะโอเคนี่สโน่ฮัลโหลซองโดยเมื่อคืนนี้ไปริ่มใส คืนนี้เป็ลิงเป็ดดูเป็ดกลับจากโมงกลับสิบโมงถึงบุรีนะเป็ดไป็นลมเปียกับลูกค้าเปืนนี่ไหนับบุรีนาสิบโมงนะี่เละโอเคสิบโมงเนาะแม่แล้วสิบโมงสิบโมงโอเคขอบใจก็ตุ๊ไปเนาะสิบโมงสิบโมงเป๊ะวูมีไก่ไป้ทกมา เดชองโทรมาหับแม่ห oh, no ับแม่ไ oh. ม oh, no ่ม oh. ีหรอกขับก็ได้เออฮับหับับแล้วเปิดระพงสิบโมงดีสิบโมงหับเลยเปิดระพงพร้อมเด้อฮัลโหลเชียวไม่ไหนเนาะฮัลโหลด้วยกี่แม่ตัวโนมาเนี่ยเอาว่ะล้มยังกันว่าไปเลยจกับจังโมงพนเด้โอ้ เปิดตัวกับสิบโมงเออสิบโมงเวลาตรงกันเอาเลยเพืแล้วเดีไยวมไนตรงนี้ยันเจีนเนาะตรงจะยิ่งวุ้ยซุ้งตรงอยิ่งวุ้ยซงฮัลโหลเออสัญญาณไม่ค่อยดีเว้ยฮัลโหลยู่งไปหางนะเน็ตใกล้เบรแล้วเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล ยี่ไให <c oughs> ไปส่งยี่งใหญ